สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้นะคะแอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ เรามาดูนะคะว่าในคลิปนี้จะมีแนวทางเจ้าไหนกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของคนโคราชรักไก่ชนนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม ฉบับนะ ในคลิปนี้จะมีทั้งหมด สาม ฉบับนะคะ ซึ่งแนวทางของเจ้านี้นะคะ แอดได้นำเสนอไปแล้ว สอง ฉบับ ซึ่งเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนแล้วก็แนวทางและเด่นร้อยสิบหน่วยบนเนาะอ่าสำหรับในคลิปนี้มี สาม ฉบับนะคะ ฉบับแรกนะคะเป็นแนวทางเลขเด่น สิบ หน่วยบนนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ก็เข้าใช่ไหมคะ เข้าหนึ่งใช่ไหม เข้าหนึ่งหลักหน่วยบนเนาะสำหรับวันนี้นะคะงวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้นะคะ ก็ให้มาเด่น สิบ หน่วยบนอยู่ที่ หก เจ็ด เก้า นะคะ หก เจ็ด แล้วก็เก้าเนาะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกไหมสำหรับแนวทางเลขเด่น สิบ หน่วยบนนะคะ ฉบับที่สองนะคะเป็นแนวทาง สิบ หน่วยบนนะคะ เลขเด่น สิบ หน่วยบนเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้นะคะก็เข้าใช่ไหมนี่เข้าหนึ่งหลักหน่วยบนนะคะ เข้าหนึ่งหลักหน่วยบนเนาะแล้วก็สำหรับงวดนี้นะคะก็ให้มา สิบ หน่วยบนเด่นอยู่ที่ สี่ ห้า หก เจ็ด นะ สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะคะลุ้นกันนะคะว่าฉบับนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ แล้วก็ฉบับที่สามนะคะ ซึ่งเป็นเลขวิ่งเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เข้าไหมเข้าเลขวิ่งบนหนึ่งหลักหน่วยนะคะ แล้วก็สำหรับงวดนี้นะคะก็ได้มาเขาบอกว่าให้วิ่งบนล่างอยู่ที่ห้ากับเจ็ดนะ ให้วิ่งบนล่างอยู่ที่ห้ากับเจ็ดนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบวิ่งเนาะก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือไม่นะคะสำหรับเจ้านี้นะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้เข้าบ่อยนะคะสำหรับเลขวิ่งแล้วก็เลขสองตัวเลขเด่น เลขหลักสิบหน่วยบนประมาณนี้นะคะ เท่าที่แอดนำเสนอมาเนาะอ่าสำหรับใครนะคะที่รอนะคะก็ อ่า จับไปเลยนะคะ <laughs> จับไปซื้อกันนะคะสำหรับใครนะคะที่รอเลขวิ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นชุดสรุปนะคะยังไม่ออกมานะชุดสรุปยังไม่ออกมานะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่ หรือถ้าใครนะคะที่รอชุดสรุปนะคะ ก็รอต่อไปนะ เพราะว่ายังไม่ออกมานะคะนะ แต่ถ้ามามีมาแอดก็จะนำมาแบ่งปันกันอีกทีนึงนะคะนะ เอาผ่านนะคะเจ้านี้นะคะสามฉบับนะคะ คนโคราชรักไก่ชนในคลิปนี้นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณหนูน้ำสมายนะคะ เจ้านี้ให้มาเป็นแนวทางล่างนะ ถ้าใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งรูดหนึ่งนะคะ แล้วให้สองตัวมาคือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้า นะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้า เนาะอ่ารุ่นกันนะคะว่าก้อนนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ แนวทางของ คุณหนูน้ำสมายนะคะ ต่อกันที่แนวทางของลูกน้ำเค็มนะคะ เจ้านี้ให้มาเป็นแนวทางบนแล้วก็แนวทางล่างนะ แนวทางบนนะคะสามตัวนะคะก็จะมีหนึ่ง สาม ห้านะคะ แล้วก็สองตัวนะหนึ่ง ห้ากับสาม ห้านะคะ ก็แอดเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ อาจจะเป็นหนึ่ง สามก็ได้นะคะ แล้วก็แนวทางล่างนะก็จะมี สอง หก สาม สอง แล้วก็สอง เก้านะ สอง หก สาม สอง แล้วก็สอง เก้านะคะสำหรับแนวทางของลูกน้ำเค็มนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของปลอเมืองในความลับนะคะ เจ้านี้ต้องบอกว่าขึ้นแล้วนะคะ แอดไม่ได้นำเสนอแต่ว่าเข้าสี่หกล่างตรงๆนะคะใช่ไหมอ่าแต่ว่างวดนี้นะคะ ในคลิปนี้แอดได้มาเป็นแนวทางเลขวิ่งนะคะเขาบอกว่าเลขวิ่งเงินล้านให้มาคือแปด สาม แล้วก็หนึ่งรู้สึกว่าจะเด่นอยู่ที่แปดนะคะ สำหรับแนวทางเลขวิ่งของปลอเมืองในความลับเนาะสำหรับแนวทางที่เป็นสอง สองตัวสามตัวนะคะ ยังไม่ออกมานะ ถ้าแอดเจอแอดจะลงให้นะคะ เจ้านี้นะคะอ่าเอาผ่านนะคะเจ้านี้นะ เรามาต่อกันที่แนวทางของหวยหนังสือพิมพ์นะคะ ในคลิปนี้มีสองฉบับนะคะ Daily News นะคะ ก็เด่นอยู่ที่ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็แปดนะคะ บางกอกทูเดย์นะ ก็เด่นอยู่ที่ ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง นะคะ แล้วให้แนวทางแม่นมากขั้นเทพมาด้วยนะคะ ก็จะมีเด่นอยู่ที่สาม ให้สองตัวมาคือก็จะมีอ่า สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก แล้วก็สาม แปด นะคะอ่าลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือไม่นะคะ สำหรับแนวทางที่เป็นไทยรัฐแล้วก็มารักษานะ ยังไม่ออกมานะคะสำหรับแนวทางที่เป็นเลขหนังสือพิมพ์นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของย่าโมออกศึกซึ่งจับคู่โดยแอดลีนะคะ ซึ่งแนวทางนี้นะคะ จับคู่โดยแอดลีนะคะ แนวทางที่เป็นฉบับ ฉบับ เริ่มต้นหรือว่าฉบับ ดั้งเดิมนะคะ ก็คือ หนึ่ง สาม หก สี่ นะคะ เท่าที่แอดนำเสนอไปแล้วนะคะ แอดนำเสนอไปประมาณคลิปที่ คลิปที่สองมั้ง ในคลิป ใช่ไหมคะ ในประมาณในคลิปที่สองในงวดนี้นะคะ อืม ก็แอดลีนะคะ ก็ จับคู่ให้นะคะ เด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดนะคะ เด่นสามก็จะมีสาม ห้ากับสาม เจ็ดนะ เด่นหกก็จะมีหก ห้ากับหก เจ็ดนะคะ แล้วก็เด่นสี่นะคะ ก็จะมีสี่ ห้ากับสี่ เจ็ดนะคะ ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ ขอผ่านนะคะสำหรับทางที่จับคู่แยกมาออกศึกโดยแอดลีนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะ เจ้านี้ให้มานะคะ เป็นตัวเลขเลยใช่ไหม แล้วก็ให้แต่ละท่านนะคะก็ แปลออกมาใช่ไหมคะ จากคู่ออกมาอาจจะเป็น ห้า สอง สอง ไหมคะ ใช่ไหม ห้า สอง สอง หรือเปล่า อ่า ห้า สอง เอาสองตัวดีกว่าเนาะ ห้า สอง ใช่ไหมคะ เท่าที่เห็น เห็นตัวไหนอีก เห็นตัวไหนอีกคะ เก้าศูนย์ไหมคะ หรือว่าจะเป็น เก้าสอง ดี อ่า เก้าศูนย์ เก้าสอง เนาะ โอเค แล้วก็ฝั่งขวานี้นะคะ แอดเห็นนะคะ ก็คือ หกสาม ใช่ไหม หก หกสาม เก้าสาม นะคะ ก็ตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็ หกศูนย์สาม หกศูนย์สาม แค่นั้นเนาะ อ่า ลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะ เข้าผ่านนะคะสำหรับแนวทางของแม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของเลขพิเศษนะคะ เจ้านี้นะคะให้มานะคะ เป็นแนวทาง สาม ตัว สอง ตัวนะคะ สาม ตัวบนนะคะ ก็จะมี สามศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์ห้าสี่ นะคะ ส่วน สอง ตัวนะคะ ก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสาม แล้วก็ ห้าสี่ นะคะ ส่วนแนวทางล่างนะ สามศูนย์ สามสอง แล้วก็ สามหก นะคะ ตัวนี้ระวังเป็น สามเก้า นะคะ ตัวนี้ระวังเป็น สามเก้า สามหกหกสาม นี้นะคะ สามหกหกสาม นี้นะคะ ติดไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า เป็นเลขพศใช่ไหมคะ เลขพศยังไม่ออกใช่ไหม ก็ติดกันไว้นะคะสำหรับ งวด ปลายปลายปีนะคะใช่ไหมอ่า เรามาต่อกันที่แนวทางของอินซีนำโชค หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ ให้มาแนวทางบนเด่นอยู่ที่หกนะคะ ให้สองตัวมาคือ หกสอง กับ หกเจ็ด นะคะ หกสอง กับ หกเจ็ด เนาะ แล้วก็ให้หลักร้อยมาคือ ศูนย์ สาม สี่ เก้า นะคะ ศูนย์ สาม สี่ แล้วก็ เก้า นะคะ แล้วก็ให้แนวทางล่างมาเด่นอยู่ที่หนึ่งนะคะ ให้สองตัวมาคือ สองหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะ อินซีนำโชคนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณเคนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขวิ่งนะคะ ก็บอกว่าให้วิ่งบนอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะ ให้วิ่งบนอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขเด่นบนของคุณสายทานน้ำใสนะคะ เจ้านี้เขาบอกว่าให้เด่นบนอยู่ที่หนึ่งกับสองนะคะ ให้เด่นบนอยู่ที่หนึ่งกับสองนะคะ ต่อกันที่แนวทางเลขดับนะคะ เลขดับในคลิปนี้จะมีอยู่ประมาณ สองสาม เจ้านะคะ เริ่มกันที่แนวทางเลขดับของแอดขั้นเทพนะคะ แอดไม่เคยนำเสนอที่เป็นแนวทางเลขดับของแอดขั้นเทพนะ อ่า งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนว่าเป็นแนวทางใหม่เนาะ อืม เขาบอกว่าดับทั้งบนทั้งล่างนะ ดับทั้งบนทั้งล่าง ดับลดต้นทุนนะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สามสอง สามหก สามแปด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก หกสาม หกห้า หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แล้วก็ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เนาะ ลุ้นกันนะคะว่าจะดับทั้งหมดทั้งล่างไหมสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ แอดคันเทพนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของเลขดับล่างของคุณต่อกฤษณะนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะงวดที่แล้วให้ดับล่างห้าผ่านไหมผ่านนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ หนึ่งธันวาคมนี้ให้ดับล่างเก้านะคะดับล่างเก้าเนาะอ่าลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่สำหรับแนวทางเลขดับล่างของคุณต่อกฤษณะนะคะอ่า อืม ซ้ำเนาะ ซ้ำนะคะ อ่า เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับ ใช่ไหมคะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า ต่อกันที่แนวทางเลขดับล่างของคุณสายทานน้ำใสนะคะเขาบอกว่าให้ดับล่างสองนะให้ดับล่างสองนะคะในงวดนี้นะคะหนึ่งธันวาคมนี้นะ อ่า ปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับคู่บนล่างของคุณสายทานน้ำใสเช่นกันนะคะก็สำหรับคนที่แล้วนะคะผ่านไหม ผ่านไหมคะถือว่าผ่านเนาะใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าดับบนหนึ่งหกแต่ว่า ออกหกหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าก็แสดงว่าผ่านนะแล้วก็ดับล่าง ผ่านนะคะเพราะว่า งวดที่แล้วออกสี่หกใช่ไหมแต่ว่าเขาให้ดับล่างหกสี่เพราะฉะนั้นนะคะก็ผ่านนะคะอ่าสำหรับงวดนี้นะคะหนึ่งธันวาคมนี้คุณสายทานน้ำใสบอกว่าให้ดับบนสามห้า แปดห้า สี่เจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เก้า ห้าเก้า เจ็ดสาม สองสาม แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ดับล่างมานะคะสองสอง เจ็ดสอง ศูนย์แปด ห้าแปด หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ แปดสี่ สามสี่ แล้วก็เก้าหกนะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะสำหรับแนวทางเลขดับคู่บนคู่ล่างของคุณสาธารน้ำใสแล้วก็เลขดับล่างนะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะคะอะขอบคุณในทุกทางเลยนะคะแล้วก็ต้องอ่าถ้าท่านดูแล้วนะคะท่านชอบก็ยืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้แอดที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ